เอาละครับสวัสดีมนุษย์ลุงมนุษย์ป้า มนุษย์ลิงทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันใน map Funkin Friday นะครับ แหมวันนี้ เรามีอัปเดตใหม่กันในเกมนี้อีกแล้ว เกมผู้พัฒนาเขานี่ขยันอัปเดตมากเลยนะครับผู้ชม What's new นะที่จะไปดูคลิปก็ฝากทุกคนตบไลค์ตบ ปุ่มติดตามแล้วก็ตบหัวตัวเองคนละล้านครั้งเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ก็ถ้าตบแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม What's new มีอะไรใหม่บ้าง 1 million favorite เราจะสามารถใช้โค้ด1 mil favorite อันนี้ผมใช้ไปแล้ว ถ้าใช้ก็จะได้เป็นท่าถือ boombox นะครับผม อันนี้แล้วก็ ใส่ neon animation ขึ้นมา ว้าว แล้วก็ใส่ เล่นคนเดียวนะครับผมแบบเหงา <laughs> เล่นแบบคนนั้นนะครับ แบบเหงาไม่มีเพื่อน <coughs> แล้วก็พวกนี้ก็เป็นแบบ แก้ bug แก้อะไรนะครับผม เนี่ยเราไปดูท่านีออนดีกว่านีออน เลื่อนลงมา นี่ไงนีออน700 point แล้วกูมีเท่าไหร่ กูมี400 What the เดี๋ยวเราไปลองทดสอบระบบเล่นคนเดียวแบบคนเหงากันดีกว่าครับคุณผู้ชม เฮ้ยไม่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 กูจะไม่เล่นกับมึง แล้วก็จะมีเพลงใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชม เป็นเพลงของนีออน3เพลง ซึ่งแบบผมเคยเล่นแล้ว ไปลองเล่นมาแล้วนิดนึงอย่าพ่อหนุ่มเบคอนอย่า อย่า เอาเนี่ยครับเฮ้ยกูเล่นกับมึงก็ได้นีออนเนี่ย ดับ crazy เนี่ยแม่งโคตรโหด เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงเนี้ย Transro skill อ่านอังกฤษ เกรด A ดูซิว่าเราจะได้ไหม เอา ออกไม่ <laughs> ออกไม่เลย ไม่สิ เราต้องการ เราต้องการเพลงใหม่นะครับ เราไม่ต้องการ ให้คุณมาเล่นกับพวกเรา ไม่พอเหอะอย่าตามมา แต่เราจะเล่นคนเดียวนะครับผม นี่สังเกตว่าเราอยู่คนเดียวเนี่ย แบบรอคนเล่นใช่ไหมมันจะมีให้เล่น play solo แต่ว่ามันจะ ถ้าเล่นโซโล่เนี่ย มันจะไม่มีสกอร์นะครับ แล้วก็จะได้ เงินเนี่ย ประมาณหารครึ่ง ประมาณนั้น นี่เพลงนี้เลย เอา high risk เลยดีกว่า สักเพลงไปจัดสักเพลง แต่ว่าผมคิดว่าเพลงเนี่ยยากแล้วเว้ย ไปเล่นมากับเพื่อนเมื่อกี้ โอ้โห <coughs> กด มันไม่ได้กดเยอะๆนะ แต่ว่ามันกดแบบหลายชั้นอ่ะ เนี่ย ฟังเพลงไปแล้วกันนะ ขี้เกียจพูดละ โอ้ คือทั้งสองฝั่งนะครับฝั่ง boyfriend กับฝั่งบอสอ่ะ เนี่ยฝั่งบอสก็คือฝั่งที่ผมยืนอยู่ฝั่ง boyfriend คือฝั่งขวานะครับ คือโน้ตมันจะต่างกันบางช่วงนะคุณผู้ชม บางครั้งบางไออันเนี้ยฝั่งบอสเนี่ยโคตรยากเลยฝั่ง โอ้ย ยังไม่จบยังไม่จบอย่าเพิ่งวางใจไอ้หนู เออ <laughs> อะไรวะ โอ้โอ้ จะแดกนิ้วกูแล้ว คุณผู้ชมลองสังเกตทางฝั่งขวานะครับมันจะโน้ตมันจะต่างกันดูดิ มีเครื่องดนตรีสองชนิดอ่ะ มันเอากีตาร์มา battle กับกลองอะไรของมัน ได้เหรอวะไม่น่าได้ นี่ โอ้โหเป็นไงโน้ตโคตรสุดยอดคุณผู้ชมสุดสุดอะสุดจริง จริงๆอยากเอาไอ้ท่า นีออนมารีวิวนะแต่ไม่มีลม ไม่มีอะไรอะไม่มี point อยากได้ point อยู่ตอนนี้แต่การที่จะหามา300 point นั้น ใช้ยากเลยทีเดียวใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม <laughs> บอกไปต้นคลิปแล้วยังพูดอีก